เอาปลาคอกั้ง
อู้
อุ้ยอุ้ย
พ่อกองปูตาม เอ้า
ปลาซิวก็มี
สองตัวบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
เด้อครับนี่พี่น้อง
โอ้
อันนี้เด้ครับผมหลังสุดท้าย
ยเดี๋ยวปูใหญ่พร้อม
ได้ปูใหญ่อีกปลาก็หลาย
อู
โอ้ย้ปูตัวนี้
ย ปูใหญ่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้ามื้อนี้มาพอกันในเช้าวันที่ 16 มกราคม 2567 จ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองกะ พาใส่หมุงปลาคือเก่าจ้าพี่น้อง
แม่นครับผม
จ้ะ นี่หมุงปลาสำเร็จเรียบร้อยเนาะเพราะว่าใส่เหยื่อเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผมเหยื่อโครงไก่คือเก่าเด้อครับผม
แม่นจ้า มื้อนี้เฮาก็มาในเขตบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
แม่นครับ
จ้ะตามลุ้นตามชมเลยจ้าว่าสิได้สิหมานปลาบ่ ไปกันเลยจ้า
ครับก็ลงน้ำลำห้วยลำห้องคือเก่าครับมื้อนี้ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้อากาศหนาวอีกแล้วครับผม อ่ะไปเริ่มใส่กันเลยครับผม แล้วก็สิใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหลังหนึ่งเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า น้ำขุ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
ลองเบิ่งจ้ะ
ลำห้วย น้ำขุ่นๆครับก็จักคือสิมีโตหรือบ่ก็ลองเบิ่งครับผม
แนมบ่เห็นโตเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง
แม่น ก็จังลุ้นกันเบิ่งครับผม ก็สิบ่มีบ่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว <laughs> เอารอลุ้นกันครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้ไปเช้ามีแฮงจักข้าวนะครับเนาะจักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วครับผมใส่แล้วเบิดสุลังแล้ว เดี๋ยวจังไปลุ้นกันตอนยามครับผม ไปครับพี่น้องมานี่ ไปยามมุงกันครับผมมุงปลา เอาก็พักอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งครับผม ยามจากหลังนี้ก่อนเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า
แต่ก็บ่แม่นหลังแรกที่ใส่เด้อครับ
แม่นจ้ะ เป็นจั่งใดคือนิ่งมิดจีหลีเขาก็
คือหนิ่ง
อู้วาด
เอ้า ปลาคอกั้งครับผม
มีตัวเดียวจ้ะพี่น้องแต่ว่า
แต่ว่าอู้ตัวใหญ่ตัวละ
ตัวใหญ่จ้ะปลาขอกั้ง
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ หลังแรกแหกมานพ่อน้องก็มานอยู่ตัวล่ะ อ๋อตัวงาม
ตัวใหญ่เลยครับผม ลุ้นเบิ่งครับผมหลังนี้กองไตค้อนไปละ
มิดจีดีเขาก็
มันจะดีอีกบ่
เป็นจั่งใดเนาะ
หลังๆบ่ถือก็บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ โอ้ยปลาคอกั้งตัวนี้
อู้ย
โอ้
ตัวเดียว แต่ว่าตัวใหญ่แฮงเนาะ
อิหยังคือตัวใหญ่แท้
ว่าแต่เพิ่นบ่ถือไง
เบิ่งครับปลาคอกั้งตัวนี้ มีตัวใหญ่ครับผม
อุ้ย
โอ้โห มันคือบ่ดิ้น
บ่ดิ้นเลยเนาะ
แม่น
ตัวใหญ่แฮงจนว่าบ่มีหยังเลยนี่
ไปลุ้นเบิ่งอีกครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งครับผมหลังนี่ ห้องนี่เพิ่นบ่มีปลาซิวเข้าบ่ แต่ว่าฮอยพี่น้องเพิ่นใส่ไปใหม่ๆครับ <laughs> ได้มาแล้วก็เลยใส่เลย
ใส่รุ่นเพิ่นจ้ะ
แม่น
มันไปมันมาเนาะพ่อก้องเนาะ มิดอีกแล้วเด้อนี่
<laughs>
อ้าว
มีหนึ่งตัว
อีกแล้ว
<laughs> ปลากั้งคือเก่าครับผม
เป็นจังใดมื้อนี้
หลังละโต
หลังละ เป็นแบบใดเนาะ ก็บ่ถือเนาะพ่อก้องเนาะ
แม่น เบิ่งหลังนี้ครับผม เป็นจังได๋เนาะ มื้อนี้คือเป็นแนวนี้
แหนมบ่เห็นตัวปลาเนาะตอนใส่ แต่ว่าก็ลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง
แม่น เพราะเฮาก็เคยใส่อยู่แบบบ่เห็นตัวปลา แต่ก็คือยังถืกอยู่
แม่นจ้ะ
แปลว่าฮ่องนี้เพิ่นบ่มีอีหลี
เพิ่นบ่มีปลา
เอ้า เอ้า ปลาค่อกั้ง อุ้ย อุ้ย
พ่อก้อง
อู้ หลังนี้หลายตัวครับผม
จักตัว สอง สี่เนาะ
ปลาค่อกั้งล้วนๆครับผม หลังนี้
อุ้ย อ่อนโตนเลยเด้นี่ ซ้ำนี่
อ้าว บ่แม่นปลาซิวครับ แต่ว่าเป็นปลาค่อกั้ง หลังนี้
อ๋อ เป็นไก่น้ำนี่เนาะ
เพิ่นโดดดีเด้อปลาค่อกั้ง เอ้า อันกะปูปลากัดนั่นคืออันหลุดลงมาให้โครงไก่เฮา
แม่น เพราะว่าเพิ่นถืกปูน้ำเข้าไป โอ้
บุ้ยครับผม
มีแต่
ใส่งามๆเลย <laughs> มาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้สิมีปลากั้งเข้าบ่ ปลาซิวเข้านั่นบ่เห็นล่ะครับผม
แต่ว่าบางหลังก็ได้ตัวสองตัวก็ใส่เลยเนาะ
แม่น บางหลังก็
เพิ่นบ่ถืกจ้ะ
บางหลังถืกโตสองโตหรือว่าหน่อยๆ เฮาก็เอาใส่เลยครับผม บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
จังใด เป็นจังใด
นั่นดี เอาหลังนี้มีปลาครับผม
มีบัดนี้
เบิ่งหลังนี้ครับผม หลังนี้จะมีตัวไหม ตกหินบ่
เย็น
<laughs> มันเป็นก้อนหินนี่
เป็นจังใดเนาะหลังนี้ คือบ่ติดบ่ตัด
<laughs> นั่นดี
อ้าว นี่จ้ะ
แต่ว่าเป็นปลาขาวเนาะ
แม่นจ้ะ อ่ะ ตื่มกันแล้วก็พอได้หมกเนาะ
แม่น บ่แม่นปลาซิวเขา เป็นปลาขาว เป็นปลาอันนี้ มีจักโตแล้ว พอ 10 โตอยู่
นี่ มีปูด้วย
วางความเด้
จังได๋ล่ะ ได้จ้ะ ย่านบ่เชื่อใจเพิ่น
ฟังเพิ่นสั่นนี่
เหงาเถอะเนาะพ่อกองเนาะ
<laughs>
บ่สวยบ่สวย
บ่เล่าใจครับมื้อนี้ แต่ว่าก็ยังดีที่มีปลากัง นี่เด้มีแหละตัวนั้นขาดไม่กล้องขาด ก็งับลง
ตีปูอยู่เพิ่งของนี้เพิ่งขาดไปละ
ขาดอยู่เรื่องขาง
อู้
อู้ปลาซิวเขาอยู่ตัวละนี่
ตัวใหญ่อยู่ แม่นจ้ะว่าแต่เพิ่นบ่มีนะ
คุณ ว่าจะเป็นมันมีมันเป็นว่างเนาะ
แม่นจ้ะ เอา กล่องเอาไว้เพิ่ง
เตือนซ่อนปลากัง
แผงหลังเพิ่นแดงจึ่งขึงเลย
<laughs> โอ้มีอยู่ตัวละปลาซิวเขา
แม่น ปูอยู่ทางหลังมันสิได้เอาออกแม่นบ่ก็
ตัวใหญ่อยู่ครับผม ขามค้อนครับพี่น้อง เพิ่นเป็นว่างยาวครับ ในหลังหนึ่งของเรา มีหมองว่างมั้ยมีกล่อง
โอ้ กล่องลงมาเบิ่ง
มีวะ
มีโตกันด้วยนะ
โอ้เนี่ยเพียนตัวเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ปลาซิวครับ
กล่องบ่มีหมองว่างเลย
แต่ว่าพอกล่องลงมาได้นี่อยู่เทิงขอนเด้อนี่ อันนี้
จังได๋
อุ้ย
โอ
อันน้ี้
ย
มีอยู่ครับผม
มีแน่อยู่เนาะ
นั่นโอ้ตัวใหญ่เด้อครับผม
ครับนะ
ว่าแต่สีบ่มีเพิ่นเนาะ
ใส่นี่ได้บ่พ่อ
เนี่ยเอาตั้งนะ
ตั้งนี้นะ
แม่นี่เอาตั้งวางให้ เออนั่นน่ะ
อย่าเด้อ
น้ำนิ่งๆนึกว่าสิบ่มีครับผม ปลาซิวเขาครับ เจ้าแม่กอง ฟังเป็นสั้นแห้งครับพี่น้อง กระสอบมุ้งไว้น้ำพอกองพี่เด้อวันนี้
เป็นจังได๋ อู้
เนี่ยเอ้าขาดเด้อ
เพิ่นขาดแม่
ขาดทั้งหลัง
แม่น
อันนี้โอ้มีอยู่ครับผม โอ้หลายตัวอยู่ตัวละ
ตื่นกัน
โอ้
ตัวเพิ่นขาดเพิ่นลงแล้วบ่พ่อ
จังหวะ <laughs> เอายังไปฟัง เริ่มๆผลครับ หาหมองว่างเนี่ยครับพี่น้อง
น้ำหลายเนาะ
ฟังเป็นสั้น
เพิ่นคือบ่ออก
ก็ธรรมดาเนี่ยแหละใส่ซ้ำ หมองเก่าพี่น้องเพิ่นเนาะ
จ้า ก็ยังถือกอยู่เนาะ
หลังนี้ครับผม มีบ่ คือนิ่งแท้บุล่ะ
มิดดีดีอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
น้ำก็ขุ่นๆ เนาะ
แม่นจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะ
มีอยู่ครับผม
เอ้า ปลาค่อกั้ง
ปูก็มีครับ
ปูตัวหนึ่งกับปลาซิวเนาะ
แม่น ส่วนมากเป็นปลาขาวบ่ ปลาขาวหม่นบ่นะแม่ก้อง
แม่นจ้ะ ใส่ละปลาค่อเพิ่นคือบ่ อ้าว ปูหยังจ้ะ ปูหยัง
ย่างก็ยากเด้ แสงส่องนะ สะสมไปเรื่อยๆ ครับผม เป็นจั่งใดหลังนี้ <laughs> โอ้ บ่ปานใดครับผม
บ่ คือหยัง
นะ ตื่มกันไปครับผม หลายตัวอยู่ดอก ย่างขึ้นย่างลงครับพี่น้อง ฝั่งเพิ่นสั่น เป็นจะได้มื้อนี้คือ
มีตัวเดียวบ่ก่อน
มีจีรีเลยบ่
โอ้ มีปู ปูหนึ่งตัวแล้ว
คันปูเขาบ่ปานใดแล้วปลา มีหลายตัวอยู่ตัวล่ะ
มีอยู่ มีอยู่
สั่นลงให้เบิดนี่เด้อปู เพิ่นสิเหลือข้าง กัดมุ้งขาดอีก มุ้งใหม่เด้อ <laughs> ตื่มกันครับผม สะสม เดี๋ยวจะได้
เพิ่นบ่อยากออกเขาก็
ปูบ่
ปูเพิ่นบ่อยากออกจ้ะพี่น้อง ยังมีตัวหนึ่งอีก
เพิ่นอยากอยู่ในหั้นนะ เพิ่นมีแนวกินอยู่
เพิ่นมีแนวกิน ถืกปูหลายตัวอยู่ตัวนั้น คือจั่งเห็นตัวหนึ่งว่า นิ่งแท้ละ
นิ่งแสดงว่าเพิ่นบ่มีกิน
นิ่งเบิดซุหลังเลยบ่ก่อน หลังนี้บ่เห็นหยังเลย ตื่มกันเนาะ
มีแต่หลังนิ่งๆ ครับผม นี่เพิ่น ห้วยนี่เพิ่นบ่ค่อยมีปลาซิวเข้าบ่
บ่มีบ่ก็ มีบ่ล่ะ โอ้
นั่นเด้ โอ้ ปลาค่อกั้งมันก็
เออ อีหลี ว่าแต่เพิ่นบ่มีเนาะ เพิ่นเงียบๆ
โอ้
โอ้ย
มีหลายตัวเติบอยู่ตัวล่ะ
คือบ่เห็นดิ้นเนาะ ว่าแต่เพิ่นบ่มี จนว่าบ่มี พู้น นั่นๆๆ ว่าแต่บ่ดิ้น บ่แม่นเด้อจ้ะ
ใสงามๆ เลยครับ ปลาขาวกั้ง
แม่นจ้ะ ปลาซิวก็ตื่มกันเนาะ
แม่น หลังนี้น้ำใสๆ
คือบ่มีหยัง
โอ้ย
โอ้ โคโล ตัวเดียว โคโล
มองน้ำขุ่นๆ ครับบัดนี้ นิ่งเหมือนเดิม
นิ่งคือเก่าจ้ะ
มีปูตัวหนึ่งกับปลาซิวสองสามตัวครับผม
ปูใหญ่เนาะ
แม่น นิ่งทุกหลัง นิ่งทุกหลัง
หลังนี้ยังบ่เห็นเลยเนาะ น้ำขุ่นๆ จ้ะ
น้ำขุ่นแฮงเลยนะ
ปู
เนี่ยเห็นปูแล้วครับ
สองตัวเลยเด้อพ่อ
เอามือ
น่าสิเป็นปูใหญ่เนาะ
แม่น
ปูตาม
ปลาซิวก็มี
สองตัวบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องปู
โอ้ ปูใหญ่ครับผม
เอ้ย
ปลาบ่มี มีปูเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาซิวบ่มี ปลาขาวบ่มี ถืกปลากั้ง
มื้อนี้หมาน
ก็ยังดีอยู่ครับผม
หมานของใหญ่ ปลาขาวกั้งตัวใหญ่ๆ กับปูตัวใหญ่ๆ จ้ะ
แม่น
ให้พี่น้องดูใกล้
ๆ นั่นครับผม
ปูเฮา มันตัวที่เทลงหั้นนี่นะ
ปูตัวใหญ่ๆ นะ
จ้า
นี่
บ่เห็นหยังครับ
เงียบมีจิลี่แท้
อู้
โอ้ย ปูตัวหนึ่ง
ปูใหญ่จ้ะ
ปูบักใหญ่เลยครับ โอ้ เพิ่นเขาไปกินปลากั้งไหม ตายเลย
ปลากั้งเฮาก็จนตาย
โอ้ย ปูตัวบักใหญ่ครับผม
ตัวเดียวโอนตุนเลย
อ้าว ก็ยังดีครับผม
มันปูใหญ่เนาะ
ตัวบักใหญ่เลยดิ
ใหญ่กว่าหมู่เลยเนาะ
เพิ่นเขาไปกิน เพิ่นเขาไปกัดปลากั้งไหม
เพิ่นสิเข้าไป ปลากั้งเป็นตัวล่อเพิ่นบ่
นี่
<laughs>
ครับผม ตัวใหญ่เลย เบิ่งกันหลังนี้ครับผม โล่งๆ ครับผม หม่องนี้
เป็นได อีกแล้วบ่
เป็นจะมีบ่ล่ะ เลิกเด้ เพิ่นเป็นโศกเป็นโบก
มีแท้พ่อก้อง
<laughs> เป็นหลังสุดท้ายเด้อครับนี่พี่น้อง
โอ้
อันนี้เด้ครับผม หลังสุดท้าย
ได้ปูใหญ่พร้อม
ได้ปูใหญ่อีก ปลาก็หลายตัวอยู่ครับผม
เอ้า เบิ่งเพิ่นแล่นเลย เอ้ย
หลังสุดท้ายของเฮาเนาะนี่นะแม่ก้องนะ
แม่นจ้ะ ปลาก็มีอยู่ตัวน่ะ
เฮาขาดเลยแม่ก้อง เห็นปลาลอยออก
บ่
เป็นโล่งๆ ลานหินครับผมนี่ โอ้ ตัวใหญ่เนาะปู
ปูตัวใหญ่ๆ
ออกแล้วปลานะ
อู้ อีหลีเพิ่นขาดเนาะ
มุงใหม่เด้ จึงนิดเอา
เพิ่นขาดแต่มื้อวานมื้อก่อนเพิ่นบ่จักเนาะ
เป็นไปได้
<laughs>
เอ้ย ตัวใหญ่ครับผม
ใหญ่กว่าหมู่เนาะ
แม่น
หลังสุดท้ายของเฮาจ้ะพี่น้อง
ครับ ในเวลากลับบ้านกันครับผม พาพี่พาน้องลงห้วยลงฮ่องคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้ใส่มุ้งปลาเนาะ ก่อนกลับไปเบิ่งผลงานก่อนครับ ว่าสิโชคสิหมานหรือบ่ ไปเบิ่งนำแม่ก้องครับผม
มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้า มื้อนี้ใส่มุ้งปลาจ้ะ บ่หมานปลาซิวเขาปานใดเนาะพ่อก้องเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าเฮาหมานปลาค่อกั้งใหญ่จ้ะพี่น้อง
มีแต่ไซส์บิ๊กๆ ครับ
เอ้ย ใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้อง เฮาได้มาก็บ่ทันใหญ่ส่ำตัวนี้เนาะพ่อก้องเนาะ
แม่น
เฮาก็ได้หลายตัวอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิเข้าไปอยู่ทางลุ่มเนาะ
แม่น ก็มีปลาซิวแหน่นิดหน่อยเนาะ ปลาซิวเขาก็บ่หลายครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าปูเฮานี่มีตัวใหญ่ๆ ครับผม
เบิ่งจ้ะ ปูไซส์บิ๊กหลายตัวอยู่เด้อจ้ะ
แม่นครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ไต่เนาะ
แม่น อันส่วนปลาค่อกั้งแม่นี่
โอ้ ปลาค่อกั้งไซส์บิ๊กจ้ะ
เนี่ยแม่น ข้างหลังจะแดง แดงจึ่งขึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ อู้อู้อู้ พ่อก้อง <laughs> เอ้า ผลงานมื้อนี้ก็ได้เกือบครึ่งติ๊กอยู่เนาะพ่อก้อง
แม่นครับผม
เอ้า ก็หมานอยู่เนาะพ่อก้องเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่ก้องกับพ่อก้องก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิปช่องแม่ก้องพาหากินเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่ก้องกับพ่อก้องเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ พ่อก้องกับแม่ก้องก็ขอขอบคุณอีกทีหนึ่งเด้อครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ FC เนาะ ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจพ่อก้องกับแม่ก้องมาตลอดครับผม ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับผม สำหรับคลิปวันที่ 16 มกราคม 2567 ครับผม บ่ผิดว่าถืกก็เด้อบาดนี้ <laughs> เอา พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ